One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวีดัสสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็มีแอปดีๆจะมานำเสนอให้เพื่อนๆลองเอาไปเล่นกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับเราไม่ต้องเล่นเกมไม่ต้องทำแบบสอบถามนะครับ เป็นแอป ที่เกี่ยวกับการดูวิดีโอแล้วเราสามารถรับเงินได้นะครับ แอปนี้นะครับมีชื่อว่าแอป ClipClaps ระบบการทำงานง่ายๆครับ เราแค่เลื่อนดูวิดีโอนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตตรงนี้มันจะมีเวลาใช่ไหมครับ อ่า สามสิบสาม วิตรงนี้นะครับ พอเราเริ่มเลื่อนดูวิดีโอนะครับ เห็นไหมครับ เวลามันจะนับถอยหลัง อ่า พอมันนับถอยหลังปั๊บ พอครบกำหนดของมันเราก็จะได้หีบตรงนี้ แล้วหีบตรงนี้เนี่ย เราก็สามารถนำไปแลกเป็นเหรียญได้นะครับ โอเค ขั้นตอนต่อไปให้เพื่อนๆกดตรงนี้เลยนะครับ ที่เป็นรูปหีบตรงนี้นะครับ โอเค เพื่อนๆกดเลยนะครับผม อ่า ตอนนี้เราก็อยู่กันในหน้าหีบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หีบพวกนี้ก็เกิดมาจากการที่เราไปดูวิดีโอนะครับ สะสมหีบมาเรื่อยๆ แต่ละหีบก็จะได้เหรียญบ้าง ได้การ์ดบ้างนะครับ ที่มันแตกต่างกันไปนะครับผม ให้เพื่อนๆจิ้มมาที่หีบเลยนะครับ จัดไปครับหนึ่งหีบครับผม ห้าสิบครับ อีกหนึ่งหีบครับ อีกหีบครับ อ่า หนึ่งร้อยนะครับ เห็นไหมครับ การทำงานง่ายมากครับ ดูวิดีโอแล้วก็ได้หีบมาเปิดเอาเหรียญนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับ ทาง ClipClaps เนี่ยเขาได้อัปเกรด คือตัว spin ตัวนี้ครับ อ่า spin ตัวนี้ ให้เพื่อนจิ้มเข้าไปเลยครับผม จึก ตัว spin ตัวนี้นะครับ เราสามารถเข้ามา spin แล้วก็รับแลกเป็นเงินดอลลาร์สดๆไปเลยนะครับ อ่า นี่เห็นไหมครับ รับเงินสดๆเป็นดอลลาร์ไปเลย แล้ว spin อีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ จิ้มเข้าไปเลยครับ อืม ตรงนี้เราสามารถรับเป็นดอลลาร์ได้นะครับ รับเป็นเหรียญ รับเป็นหีบได้นะครับ มันจะมีเวลานับถอยหลังอยู่ตรงนี้นะครับ อ่า เวลานับถอยหลัง อีกสองชั่วโมงคุณก็จะได้ spin เพิ่มอะไรประมาณนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวผม spin ให้ดูเลยแล้วกันนะครับ กดไปเลยครับ หนึ่ง เป็นไงครับ ตึ๊ด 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 อื้อหือ ห้าสิบเหรียญครับ ไม่เป็นไร โอเคครับผม เดี๋ยวเรากลับไปหน้าหลักกันเลยนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้เราก็กลับมาอยู่กันในห้าหน้า หน้าหลักนะครับ หน้าหลักเหมือนเดิม อ่า ทีนี้นะครับ วิธีการหาเงินอีกหนึ่งอย่างหนึ่งนะครับ ที่ผมทำอยู่เป็นประจำทุกวันเลยครับ กับแอปนี้ก็คือ วิธีการเลี้ยงปลาครับ อ่า เพื่อนๆงงใช่ไหมครับ งงกดตรงนี้เลยครับ ที่เป็นรูปคนข้างล่างตรงนี้นะครับ อ่า จิ้มเข้าไปเลยครับผม อ่า เรามาอยู่ในหน้านี้นะครับ ให้เพื่อนๆกดตรงนี้ต่อเลยครับ เกมตรงเนี้ยครับผม จิ้มเข้าไปเลยครับ จึ๊ก อ่าเนี่ยครับมันก็จะมีประมาณสามเกมให้เราเล่นนะครับส่วนข้างล่างนี้มันก็เป็นเกมเหมือนกันนะครับแต่ผมไม่ค่อยที่จะแนะนำเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเกมข้างล่างนี้เราจะต้องใช้เหรียญของเราเนี่ยครับไปวางเทิมไปวางเดิมพันนะครับขอโทษด้วยครับไปวางเดิมพันเพื่อที่ว่าจะหมุนสล็อตนะครับซึ่งเวลาเอาไปวางเดิมพันเนี่ยโอกาสที่เราเสียมันก็มีนะครับแต่ถ้าเราอยากได้ฟรีๆเลยให้เรามาเล่นข้างบนครับ อ่าส่วนมากผมจะเล่นเป็นเกมปลาตรงนี้นะครับจิ้มไปเลยครับผม โอเคตอนนี้เราก็อยู่ในเกมปลากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ง่ายๆครับแค่เรามาให้อาหารปลานะครับนี่เรามากดให้อาหารตรงนี้นะครับ โอเคลองให้ไปเลยครับจึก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  อ่า เราให้อาหารไปครับ พอเวลาเราให้อาหารไปแล้วเนี่ยปลามันก็จะไข่ออกมาเป็นเหรียญเห็นไหมครับ โอ้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับ เนี่ยครับเราก็รับได้ทั้งไข่มุกรับได้ทั้งเหรียญแล้วก็จิ้ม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 รับไปเลยครับ อ่าครับผมพอเราจิ้มรับไปแล้วนะครับเพื่อนๆถามว่าเอาแล้วเลี้ยงปลาเราจะได้เงินยังไงนะครับจิ้มไปที่ตัวปลาเลยครับ ปลาทองตัวนี้นะครับผมสามารถขายได้นะครับสามารถขายได้ ศูนย์จุดหกศูนย์ ดอลลาร์นะครับปลาในแต่ละตัวนี้เราสามารถขายได้ทั้งหมดเลยนะครับ อ่าเหมือนอ่าเหมือนปลาข้าวโพดปลาตัวสีแดงๆนี่นะครับขายได้สามร้อยหกสิบสองเหรียญ ปลาข้าวโพดนะครับปลาข้าวโพดก็ขายได้นะครับแปดร้อยสองเหรียญแต่ส่วนมากแล้วเนี่ยผมนะครับจะเลี้ยงให้มันโตไปเลยครับเลี้ยงให้มันโตไปสะสมมาไว้ให้เงินเยอะๆให้ได้สักสอง สาม สี่ดอลลาร์ไปเลยนะครับแล้วผมก็ค่อยขายทีเดียวนะครับอันนี้เราก็มาให้อาหารมันจะมีเวลานะครับอ่าเนี่ยครับเพื่อนๆดูนะครับจะมีเวลาตรงนี้ขึ้นอยู่ว่าอีกกี่นาทีมันจะหิวอีกหนึ่งครั้งเราก็ค่อยเวียนกลับเข้ามา ให้อาหารมันนะครับโดยกดปุ่มตรงนี้นะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเรากลับไปหน้าหลักกันเลยนะครับผม อ่าขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะเข้าไปดูในส่วนของการแลกเหรียญนะครับให้เพื่อนๆกดมาตรงนี้แหละครับรูปเหรียญตรงนี้โอเคจิ้มไปเลยครับผมจึก อ่านี่ไงครับ จิ้มอันนี้ต่อเลยครับจึก เห็นไหมครับ เราสามารถนำเหรียญข้างบนมาแลกได้นะครับจะแลกเท่าไหร่ครับเราก็สามารถเลื่อนที่จะแลกได้เห็นไหมครับ แลกเป็นเงินดอลลาร์แล้วก็ เอาเงินดอลลาร์ รับเป็นเงินสดนะครับโอเคนี่คือวิธีแลกมันก็จะง่ายๆมากเลยนะครับ พอตั้งเสร็จแล้วก็กดตรงนี้นะครับโอเค ขั้นตอนต่อไปนะครับคือการถอนเงิน จัดไปครับกดตรงนี้เลยครับผมที่ดอลลาร์เขียวๆตรงนี้ครับจิ้ม อ่า มันก็จะมีการถอนขั้นต่ำนะครับ สิบ ดอลลาร์ สิบห้า ดอลลาร์ ยี่สิบ สามสิบ อะไรประมาณนี้นะครับผม ถ้าเราจะถอนแล้วก็กดเข้าไปตรงนี้เลยนะครับ แต่ตอนนี้ผมยังมีไม่ถึงนะครับ ก็เลยไม่สามารถถอนได้นะครับ อ่า โอเค ตรงนี้เป็นเงินออกนะครับ ครั้งก่อนผมได้ถอนแบบเคย เคยถอนไปแล้วนะครับผม โอเค กดย้อนกลับไปเลยครับ อ่า การทำงานก็ง่ายๆมากเลยนะครับ ยังไงเพื่อนๆก็ลองไปเล่นกันดูนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมจะแนะนำนะครับ ก็คือการใส่โค้ดรหัสเชิญของเพื่อนครับ เราสามารถรับทันทีครับ หนึ่ง ดอลลาร์ ให้เพื่อนๆกดไปคำว่า redeem ตรงนี้เลยนะครับผม ใช่ไหมไม่รู้ ไม่ค่อยเก่งอังกฤษ ป๊าบ อ่า ตรงนี้เขาจะขึ้นให้เราใส่โค้ดนะครับ เขาจะขึ้นให้เราใส่รหัสโค้ด รหัสเชิญของเพื่อนนะครับ แล้วเพื่อนๆก็จะได้รับไปเลยทันทีนะครับ ฟรีๆ หนึ่ง ดอลลาร์ไปเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะใส่รหัสให้ดูนะครับผม อ่า เนี่ยนะครับ เพื่อนๆก็ใส่รหัสตามนี้ได้เลยนะครับผม เอาไปใส่ตามนี้ได้เลยนะครับ เพื่อนๆก็จะรับทันทีฟรีๆเลยครับ หนึ่ง ดอลลาร์ เริ่มต้นได้ที่ หนึ่ง ดอลลาร์นะครับผม แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีรหัสเพื่อนอยู่แล้ว ก็สามารถใส่รหัสเพื่อนได้นะครับ แต่ถ้าใครยังไม่มี ไม่รู้จะหารหัสที่ไหน ก็สามารถเอารหัสผมตรงนี้นะครับ นำไปใส่แล้วก็รับทันทีฟรีๆครับ หนึ่ง ดอลลาร์ได้เลยนะครับผม โอเคนะครับ ถ้าใครใส่ผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับผม โอเค การใส่รหัสเชิญก็มีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเรากลับไปหน้าหลักกันเลยครับ โอเคครับ การทำงานของแอปนี้ก็มีแค่นี้นะครับผม มันก็แค่เออเราเข้าไปดูวิดีโออะไรประมาณนี้นะครับ เข้าไปดูวิดีโอ แต่ส่วนมากวิดีโอเนี่ยครับ มันจะเป็นสายฮาทั้งนั้นเลยครับ ฮาฮาตลกสนุกสนุก คลายเครียดทั้งนั้นเลยครับ ส่วนมากจะเป็นวิดีโอสายฮาทั้งนั้นเลย อ่า ยังไงเพื่อนๆก็ลองกดเข้าไปเล่นกันดูนะครับ ลองโหลดมาเล่นกันดูนะครับ อ่า แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่มีปัญหาในเกี่ยวกับแอปนี้นะครับ ว่าเออไม่เข้าใจแลกเงินยังไงอะไรยังไงตรงไหน สามารถพิมพ์ถามผมใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะฝากรหัสโค้ดของตัวเองก็มาฝากใต้คอมเมนต์ผมได้เลยนะครับ โอเคนะครับผมยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอให้เพื่อนๆช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามผมด้วยนะครับ เวลาผมอัปเดตคลิปใหม่ๆอะไรใหม่ๆ เพื่อนๆก็จะได้รู้นะครับ มันจะได้ไปแจ้งเตือนที่ที่เพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดนะครับ โอเคนะครับ ยังไงวันนี้ผม Boom za ขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม